สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะมีกระบะแคปยกสูงมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะสำหรับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวหายากเลยนะคะ เป็นตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับ วีโก้แชมป์คันนี้น่าสนใจมากๆ ที่สำคัญได้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะ แล้วเล่มสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้เจ้าของซื้อสดมาตั้งแต่ป้ายแดงนะคะ ไม่ผ่านไฟแนนซ์เลยนะ ในเล่มจะเป็นมือเดียวเลยนะคะ เล่มสวยมากคันนี้นะ น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็มาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นโฉมแชมป์นะอขอบก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็มีจมูกอินเตอร์คูลเลอร์เจ้าของเดิมแต่งในส่วนของตัวโครเมียมมาแล้วเรียบร้อย สภาพดีมากๆ ไฟหน้าใสๆ multi reflector นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ครบ แล้วก็คันนี้สีจะเป็นออกสีบรอนซ์ประกายม่วงนะ สีพิเศษจากโรงงานเลยนี่สภาพสวยนะ แต่อันนี้น้ำแจ้งตามตรงนะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็คันนี้ราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาอยู่ห้ามพลาดเลยสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวพาดูรอบคันกันก่อนเนาะ อ่าสำหรับตัวล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กโทนแบบว่ารมดำนะคะ สภาพสวยๆเลยพร้อมกับตัวยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคันนี้ดอกเต็มนะคะล่องลึกเลยแล้วก็คันนี้ติดตั้งซุ้มล้อมาแล้วเรียบร้อยทำความสะอาดง่ายดูแลง่าย มีบันไดข้างให้ครบเช่นเดียวกันโลโก้ต่างๆอยู่ครบ กระจกข้างเป็นโครเมียมพับและปรับไฟฟ้าได้ ภาษีพรบตรงนี้น้ำต่อให้เรียบร้อยเลย หกเก้า นะคะ ทั้งภาษีแล้วก็พรบใช้งานยาวๆเป็นตัวแคปเปิดได้สำหรับคันนี้ มือจับเป็นโครเมียมพร้อมที่รองกันรอย เดี๋ยวมาเปิดดูรายละเอียดฝั่งซ้ายกันก่อน ก็ได้สภาพเดิมเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะเป็นตัวแคปเปิดได้ นี่เปิดได้กว้างขึ้นลงคือสะดวกสบายเลยนะคะ เปิดได้กว้าง เก้าสิบ องศาเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูนี่นะคะร่องรอยแบบน้อยมากๆนะร่องรอยน้อยมากๆ แล้วก็น็อตนี่คือแบบน็อตเดิมนะไม่ขยับนะรถเดิมนี่น็อตไม่มีขยับเลยสภาพเดิมๆเม็ดอาร์คคมทุกจุดแน่นอนนะสภาพสวยเลยนะคะ ตัวแผงประตูต่างๆก็สภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ เดี๋ยวมาดูแผงประตูฝั่งนี้นี่ นะคะ สภาพสวยๆเลยและที่สำคัญนะ ตัวครบรอบ ห้าสิบ ปี ภายในจะเป็นภายในดำนะคะสำหรับปี สองพันสิบสอง นี่ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ สภาพสะอาดกิ๊บเลยนะ นี่นะคะ สภาพสวยลายหินอ่อนนะคะ แล้วก็ประตูได้เดิมนะ ประตูได้เดิมนี่จิกตะเข็บนะคะ นี่จิกยังมีรอยนะ แล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆก็อยู่ครบ เม็ดอาร์คคมทุกจุด นี่สภาพเดิมๆเลย ภายในสะอาดสะอ้านตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะ เจ้าของเดิมหุ้มมานะคะ หุ้มเข้ารูปนะคะ ตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ แคปก็กว้างนะคะ แคปก็กว้างนะ นี่ภายในสะอาดสะอ้านพนักพิง นี่สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูข้างประตูนิดนึงน็อตนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนี่เหลี่ยมชัดเจน ซอกเดิมตะเข็บเดิมทุกจุด อ่า สภาพสวยเลยคันนี้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง คู่มืออยู่ครบแล้วก็สีตัวนี้ยังอยู่เลยนะคะ สีมาจากโรงงานก็ยังอยู่นะตัวอย่าง ภายในคือแบบสะอาดสะอ้าน สวยๆเลยนะคะคันนี้พี่ๆท่านไหนได้ไปคุ้มแน่นอนเลยนะคะสำหรับวีโก้แชมป์ตัว Smart Cab คันนี้นะ นี่ดูตะเข็บซอกตะเข็บเม็ดอาร์ค นี่ ซีลเดิมหมดทุกจุดเลยนะคะ บันไดข้างขาวจั๊วะเลย แล้วก็ติดตั้งซุ้มล้อเรียบร้อยทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะ นี่สติกเกอร์ต่างๆก็อยู่ครบเป็นสีบอลออกประกายม่วงนะคะ ตัวนี้ ด้านท้ายกันชนท้ายมีให้ครบเช่นเดียวกันนะเป็นตัว E นะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะ ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ เป็นตัว Smart Cab นะ ด้านหลังก็จะตกแต่งด้วยดาบนะคะ เป็นลายเส้นดาบ เป็นโครเมียมเลยนะ ด้านล่าง ด้านล่างก็สภาพสวย ช่วงล่างดีนะคะ อันนี้เจ้าของมีการพ่นกันสนิมมาแล้วนะคะ ช่วงล่างสภาพดีเลย ไม่มีผุแน่นอนนะ รับประกันไม่มีผุนะ มาดูรถมาลองชมลองขับได้ ตะเข็บนะคะ ตะเข็บเดิมนะ เม็ดอาร์คคม อีกด้านหนึ่งก็นี่เม็ดอาร์คคมเช่นเดียวกัน มาดูแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์นะคะ มีริ้วรอยเล็กน้อยนะ มีบรรทุกมาบ้างเล็กน้อย แต่สภาพสวยลอนยังสวย เนี่ยให้ดูเลยว่าลอนยังสวย ท้ายตะเข็บนี่เม็ดอาร์คเดิมหมด เอ แอล นี่นะคะ ปั๊ม L ต่างๆ ตัวขอบตรงนี้นะคะ ไม่มีการไล้สีนะนะ ไม่ได้ไล้สีเลยนะ ให้เห็นสภาพเดิมๆว่ารถผ่านการมามากน้อยแค่ไหนนะคะ มีริ้วรอยไม่ได้เยอะมากนะ เป็นเรื่องปกตินะคะ รถมือสองผ่านการใช้งาน อ่า เม็ดอาร์ค แล้วก็ปั๊ม R ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ อาร์ ชัดเจน นี่คันนี้สวยมากนะคะ พี่ๆท่านไหนแบบหาอยู่นะคะ เป็นแคปเกียร์ธรรมดานะ smart cab เกียร์ธรรมดา ยกสูงโรงงานนะคะ ยกสูงโรงงานเลย เลขตัวถังนะคะ นี่เลขตัวถังชัดเจนนะ ยังสีขาวอยู่เลยแชสซี อย่างที่บอกว่าคันนี้เจ้าของเดิมซื้อเงินสดมานะคะ เล่มสวย ไม่ผ่านไฟแนนซ์เลย แล้วก็นี่เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆ คือสภาพสมบูรณ์จริง นี่ อ่ะเดี๋ยวดูชายล่างกัน นี่เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดและคมทุกเม็ดด้วยนะ คมทุกเม็ดเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งขวากันบ้างนะคะ ฝั่งคนขับนะ นี่สติกเกอร์ก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน ภายในแบบภายในสวยนะคะ ภายในสวยเลยภายในดำนะคะ ตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีภายในดำนะ เสาเดิมสติกเกอร์อยู่ครบ น็อตไม่มีขยับ อ่า นี่ให้ดูเหลี่ยมใกล้ๆ น็อตไม่มีขยับ นี่เลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆ ทางขึ้นลงนะคะ มีริ้วรอยเล็กน้อยเท่านั้นเอง ภายในคือสะอาดสะอ้าน อ่า เดี๋ยวให้ดูนี่ ตัวนี้ก็ อ่า นี่เลยนะคะ แม่แรงนะ น็อตไม่ขยับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอ๋อ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือนะคะ แม่แรงเครื่องมือยางอะไหล่มีให้ครบนะคะ รถพร้อมใช้งานพรมสวย นี่ ตัวเบาะแคปก็เป็นเป็นหนังนะคะ ตัวแคปเป็นหนังนะ นี่สภาพดีอ่ะนะคะ ให้ดูด้านล่างนี่พื้นพรมแบบพรมสวยเลยนะคะ พรมสวย สะอาดสะอ้านนะ ตัวเบาะตัวเบาะฝั่งคนขับนะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้หมุนปรับขึ้นลงได้นะคะ แผงประตูไม่มีรอยขีดข่วนนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ผ้าแบบรังผึ้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายหินอ่อน กระจกเป็นระบบไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อย แล้วก็น็อตแก้มไม่มีขยับไม่มีไข ปรับและพับไฟฟ้าได้นะคะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันคันนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถด้วย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยสภาพดีนะ เป็นสีดำ อันนี้หนังเดิมนะคะ พวงมาลัยหนังเดิม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นี่ นะ คอนโซลสวยไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ วิทยุใช้งานได้ปกติเลย วิทยุเดิมโรงงานโตโยต้า แอร์จะเป็นอนาล็อกมือหมุน แล้วก็ด้านล่างจะมีไล่ฝ้าด้านหลังนะคะะเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นตัว ห้า สปีดนะ ตัวนี้เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด สภาพคือแบบกริบมากๆนะ คอนโซลสวยภายในแบบสวยเลยคันนี้นะคะ รถคือแบบรถไม่ช้ำเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะคะ มาดูสภาพว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่ง อ่ามาดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี Common Rail นะ Intercooler ด้านบนเลยคันนี้นะคะ ด้านหน้าก่อนเลยน็อตไม่มีขยับนะคะ นี่น็อตไม่มีขยับนะ สภาพสวย มาร์คสีตามจุดต่างๆ ก็มีให้เห็นชัดเจนเลย ด้านหน้า ด้านหน้าน็อตไม่ขยับนะ ดูน็อตไม่ขยับเลย แล้วก็นี่มาร์คสีต่างๆ ก็อยู่ครบนะคะ นี่สภาพเดิมๆสวยๆเลย แล้วก็ตัวคานตัวคานก็คานเดิมนะคะ ความคมของช่องแล้วก็ตัวนี้เป็นรอยที่เกิดจากยางขอบฝากระโปรงนะ รถไม่ได้ไหลคานมา ปั๊มห้าหลักโรงงาน เม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คนี่เม็ดอาร์คคมนะคะ เม็ดอาร์คคม สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์กลม อ่าพาดูทุกซอกทุกมุมเลย มาร์คสีเม็ดอาร์ค นี่สติกเกอร์ก็อยู่ครบ คานด้านล่าง คานด้านล่างตรงเป๊ะไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีคดงอ หม้อน้ำเดิมนะคะหม้อน้ำเดิมนะ ยังใหม่กิ๊บเลยนะ เจ้าของดูแลดีมากเนี่ย มาร์คสีอยู่ครบ แล้วก็ยังมีอ๋อฟองน้ำอยู่เลยนะจะ คันนี้นะคะหม้อน้ำเดิมเดี๋ยวมาดูแก้มกันบ้าง อ่าแก้มนะคะน็อตแก้มไม่มีขยับนะคะนี่ดูเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คด้านในนะคะ ตัวคานชัดเจนนะปั๊ม L ก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน เพจเดิมโรงงาน สองพันสิบสอง นะคะ มก น็อตแก้มรางน้ำก็ไม่มีขยับ ด้านในนะคะปั๊ม L แล้วก็น็อตด้านในปั๊ม L น็อตไม่มีขยับเลยไม่มีถอด คันนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะน็อตยังไม่มีขยับไม่มีถอดนะ นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวจิกให้ดูเลยนะคะนี่จิกยังเป็นรอยนะคะ ซีลตะเข็บเดิม ห้องเครื่องซุ้มล้อสวยๆนะคะ คือแบบภายในสะอาดสะอ้านเลยมาร์คสีตามจุดต่างๆก็มีชัดเจนนะคะไม่มีไอน้ำมันกระเด็นไม่มีอ๋อตัวควันอะไรออกมานะคะไม่มีไอไม่มีน้ำมันกระเด็นนะสภาพเดิมๆรถสวยเลยคันนี้วิ่งดีด้วย อ่ะซุ้มนะคะให้ดูซุ้มนี่เม็ดอาร์ก็อยู่ครบชัดเจน สภาพดีเลยนะคะน้ำยาหม้อน้ำใสๆเลยนะชมพูใสๆไม่มีเติมน้ำเปล่านะคะไม่มีคราบตะกั่นคราบตะกอนนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊ม R ชัดเจน เดี๋ยวดูด้านใน นี่เม็ดอาร์คนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย รถไม่มีไร้คานมาไม่มีเปลี่ยนคานความคมอยู่ครบ เม็ดอาร์ค ตัวนี้ก็จะมีปั๊ม เอ บี เอส ด้วยนะคะเป็นเครื่องหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo แล้ว น็อตไม่ขยับ ด้านในนะคะแล้วก็ตัวฝากระโปรง เม็ดอาร์คต่างๆสภาพเดิมๆสมบูรณ์ ฉนวนกันความร้อนก็อยู่ครบนะคะอันนี้ปั๊มโตโยต้านะอยู่ครบเลย อ่าสภาพเดิมๆสวยๆ นะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะราคานะคะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะรถบ้านแท้มือเดียวไม่ผ่านไฟแนนซ์เล่มสวยเลยนะคะเป็นตัวครบรอบห้าสิบปีนะคะเป็นออกสีบอลประกายม่วงนะคันนี้สวยๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมกันได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้น้ำด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบด้วยค่ะ